น่ากินมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ปุ่นแกงเหลืองหน่อไม้ดองค่ะ ปุ่นใส่เนื้อหมูสามชั้น กระดูกหมู แล้วก็เนื้อขาหมูค่ะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ หน่อไม้ดองเนี่ยจะเข้ากับเนื้อสัตว์ทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมู เนื้อ ไก่ ปลา ไม่ว่าจะเอาไปแกงทีหรือว่าแกงส้มก็อร่อยทั้งนั้นค่ะ แต่ถ้าเรารับประทานเยอะมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ นานๆกินสักครั้งได้ค่ะ ค่ะ ไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ ค่ะ แกงส้มปุ่นก็จะใช้ส่วนที่ว่าเป็นขาหมูนะคะ แล้วก็กระดูกซุปค่ะ ที่มีทั้งเนื้อแล้วก็มันติดอยู่ค่ะ หมูสามชั้นค่ะ เอาผสมกันหลายๆอย่างนะคะ อร่อยดีค่ะ หน่อไม้ดองค่ะ ปุ่นได้แบบที่เขาซับนะคะ ไม่ได้ที่ว่าหั่นเป็นแว่นเป็นชิ้นค่ะ แล้วก็เขาดองแบบไม่ฟอกสีนะคะ ก็ปลอดภัยดีค่ะ พริกกะเหรี่ยงค่ะ กระเทียม ขมิ้น เครื่องแกงส้ม กะปิ มะนาวค่ะ ขาหมูหั่นเป็นชิ้นปุ่นก็จะเอาไปต้มก่อนนะคะ เพราะว่าขาหมูค่อนข้างจะเหนียวค่ะ ค่ะปุ่นต้มน้ำสะอาด1 ลิตรนะคะ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ เอาหมูลงไปต้มก่อนค่ะ ใส่หมูสามชั้นไปต้มด้วยเลยนะคะ
มีฟองเราก็ช้อนฟองออกนะคะ
เครื่องแกงส้มค่ะ กะปิ ค่ะแกงหน่อไม้แล้วก็ใส่พริกสดแล้วก็ใช้มะนาวนะคะ เราจะใส่ กะปิหน่อยค่ะ ถ้าใส่มากเนี่ยจะเหม็นค่ะ พริกกะเหรี่ยงค่ะ กระเทียม ขมิ้น ที่ปุ่น ตำรวมกันเพราะว่าพริกแกงเหลืองค่ะ ต้องใช้พริกสดนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ แล้วก็จะเพิ่มขมิ้นแล้วก็กระเทียมไปด้วยค่ะ ผสมกับเครื่องแกงส้มจะอร่อยเข้มข้นขึ้นมากเลยค่ะ ตำทั้งหมดรวมกันเลยค่ะ ตำเบาๆก่อนนะคะ ตำเสร็จแล้วก็ตั้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไปใส่ในหม้อแกงได้เลยค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ เคี่ยวน้ำแกงต่อไปค่ะ
ละลายน้ำแล้วก็กรองกากออก
ไม่ชอบว่ามีกากของพริกแกงลอยนะคะ เพื่อนสามารถไปละลายน้ำกรองออกก่อนได้ค่ะ เอากากทิ้งไปค่ะ แต่ปุ่นจะใส่รวมไปเลยค่ะ ปุ่นว่าเอามาเคี่ยวแล้วก็น้ำแกงมันจะเข้มข้นกว่าค่ะ เคี่ยวน้ำแกงไปได้สักพักแล้วปุ่นก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปนะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่พอหอมๆค่ะ เดือดจัดอีกรอบเพื่อปรุงรสค่ะ ปรุงรสกันนะคะ น้ำตาลโตนดค่ะ น้ำปลาค่ะ ผมใส่1ทัพพีก่อนนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวคุณก็จะใส่1ทัพพีก่อนค่ะ ชิมดูนะคะว่าถึงอะไรไหม ถ้าไม่ถึงก็เติมได้ค่ะ ถ้าเราใส่ทีเดียวไปมากๆเลยเนี่ยจะแก้ยากค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ค่ะ ชิมดูแล้วคุณจะเติมน้ำตาลทรายอีก2ช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ อีก2ทัพพีนะคะ ค่ะ ปรุงรสได้แบบหวานเค็มได้กลมกล่อมแล้วนะคะ คุณจะปิดไฟค่ะ แล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ค่ะแกงเสร็จเราตั้งพักไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ก่อนที่จะตักไปกินค่ะ มันจะทำให้น้ำแกงหนัวขึ้นค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะแกงเหลืองน่ารับประทานไหมคะ ค่ะชิมไปแล้วค่ะ1จาน อร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองตำพริกแกงแบบที่ปุ่นทำนะคะ สะดวกแล้วก็อร่อยดีด้วยค่ะ ค่ะวันนี้ปุ่นลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เราจะได้เจอกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ